อ่ะ แก้วใครคะ
แก้วใครไม่รู้
อุ๊ยจริงเหรอ อุ๊ยตายตายตายอุ๊ยตายอุ๊ยตายตายตายอุ๊ยตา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 ย
อะไรอ่ะ
แม่จ๋า
ถ่ายแม่จ๋า แม่จ๋ามาด้วยเหรอ
ครับมาด้วยครับ
ไหนอ่ะขอดูด้วยหน่อย โอ้โห
มุกดูดแล้วดูดแล้วมอง
ต่อเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นไม่เห็นชื่อ
เอาเห็นมือแม่ตอนนี้เอาแม่ออกก่อน
เดี๋ยว
แม่ แม่ถ่ายอะไรอ่ะ